สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่อีแม่มาดูพิธีทำระบายกับฉันไหมจ๊ะเอ้ยทริปเนี้ยเป็นทริปเล็กๆน้อยๆฉันจะมาสอนแกนะอีแม่นะตาห้ามกระพริบ ห้ามฟังเสียงฉันดูมือฉันอย่างเดียวมันถึงช่วงฮุกแล้วแกช่วงฮุก สำคัญไงเออเห็นไหมแกพับนะอันนี้คือตรงระบายที่ฉันทำมาแล้วฉันรีดมาแล้วใช่ไหมทีนี้ฉันจะกลับด้านผิดขึ้นมาด้านบนเพื่อฉันจะพับเย็บอืมแล้วฉันจะกลับไอ้ตรงหัวข้อต่อมันออกมาอีกทีหนึ่งอาเย็บค่ะอีแม่ เย็บฝั่งผิดนะอีแม่แกไม่ได้เย็บฝั่งถูกนะฉันจะบอกไว้ก่อนอ่ะทีนี้แกก็กลับมันออกมาทีนี้หัวเส้นกุ้นแกน่ะจะอยู่ข้างในงานแล้วเห็นไหมงานมันก็จะออกมาสวยนะอ่ะฉันจะโชว์ว่าทำไมมันถึงออกมาสวยเห็นไหมมันจะไม่มีตะเข็บเส้นเย็บอีแม่แกขายได้ราคาถ้าแกเก็บรายละเอียดให้ดีนะอันนี้คือฉันค้นคิดและคิดค้น <laughs> ตีลังกาขึ้นท้องฟ้ามาแล้วเออแกอย่าเถียงฉันเออมันเป็นงานที่ทำออกมาแล้วดูดีที่สุดเอออีแม่ <laughs> เห็นไงเรียบร้อยกลับออกมาอ่ะทีนี้ เสร็จเรียบร้อยทีนี้แกมาเย็บใส่ตรงไอ้ระบายตรงไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะแก ใส่ตัวเสื้อเออก่อนที่ฉันจะเย็บแกเห็นชอล์กใช่ไหมฉันน่ะลากชอล์กมาก่อนไม่ใช่แกไปจับวางแล้วแกเย็บเลยแกอย่ามหัศจรรย์ขนาดนั้น <laughs> แกไปเอาชอล์กมาวางแล้วแกก็วัดเอาเลยว่าซ้ายกับขวาแกจะเอาเท่าไหร่เหลือน้อยเหลือเยอะเรื่องของแก นั้นมันเป็นแกดีไซน์แกก็แบบฉันแต่แกที่เหลือแกก็ต้องไปดีไซน์เอาเองนะไปออกแบบเอาเองว่าแกจะเอา เล็กเอาน้อยตรงช่วงซิปโผล่ขึ้นมาด้านหน้าจะเอากว้างเท่าไหร่เรื่องของแกทีนี้แกก็มาเย็บทับ ไอ้ตรงทับเนี่ยไอ้เข็มหมุดเนี่ยให้กัดเป็นลายนอนนะไม่ใช่ลายขวางอีแม่เวลาแกเย็บอะแกสามารถเย็บข้ามเข็มได้แล้วมันก็จะไม่เสียเวลาเข้าใจบออีแม่ <laughs> แต่ก็เรื่องของแกนะถ้าแกอยากชอบความลำบากแกก็เอาเข็มกัดลายขวางไว้แล้วแกก็ดึงออกโอเคไหมเออถ้าแกฟังฉันชีวิตแกจะง่ายขึ้นนะ <laughs> สรุปมันได้สาระอะไรไหมว่าวันนี้ <laughs> โอเคใกล้จะเสร็จแล้วอีแม่อ่า เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เห็นไหมแล้วจะเย็บใส่ตัวชิ้นหน้าก่อนเนาะตัวซับเรายังไม่ลงนะอีแม่หลังจากจบตัวนี้จะ วี โอ ต่อไปก็คือเป็นการประกบซับคอและซับแขนนะจ๊ะอ่ะหางานของ